เกสา โลมา นาขา ทันตา ตาโจ ตาโจ ทันตา นาขา โลมา เกสา เอาผู้อุ้มผ้าไตรไปให้หลวงพี่ผมผ้าให้อุ้มไปทุกคน อุ้มผ้าไตรไปข้างหลังก็ได้ เอา คุกเข่าพนมมือกราบพร้อมกันสามครั้ง ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ด้านล่างก็ยังไม่มี
กามโภชนา
พ่อแม่พี่น้องนะครับ ญาติโยมรอ
เวรมณี นัจจคีตวา ทิตามิสุ ปทัสนา เวรมณี มาลานังทะวิเร ปนะ ธารณะ มันนะ วิภูสนัฏฐานา ยา
มา บวชนาคก็บวชแล้ว เรียบร้อยนะครับเรียบร้อย เสร็จพิธีนะครับเสร็จพิธี เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการบวชนะครับอันนี้พิธีบวชนะครับ เรียบร้อยครับ